เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ก็มาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 10.2 ข้อ 2 กันต่อเลยนะครับ น้องก็ในข้อนี้ไม่มีอะไรเยอะเลย อย่างที่พี่บอกว่าเรื่องคู่กรดเบสเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะเลย ส่วนใหญ่เขาก็ถามแค่ว่าคู่กรดของตัวนี้คืออะไร คู่เบสของตัวนี้คืออะไร อย่างโจทย์ข้อ2เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เขียนคู่เบสของสารต่อไปนี้ถูกต้องไหม คู่เบสอย่างที่พี่เคยสอนน้องไปว่าคู่เบสหมายถึงสารที่มีจำนวนโปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออนเนี่ยน้อยกว่าอยู่ 1 ตัวนะครับ น้อยกว่า 1 ตัว ต้องแค่ 1 ตัวด้วยนะครับ จะ 2 ตัว 3 ตัวมากกว่านี้ไปไม่ได้ ต้องแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่า เขาอยากให้หาคู่เบสก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เรามาดูทีละตัวกันว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวแรกคืออะไรเอ่ย ตัวนี้น้องบอกพี่ sulfuric acid ไง ไม่ใช่นะครับ ระวังน้องต้องดูดีๆว่ามันเลขห้อยคือเลข 3 นะครับ ไม่ใช่ซัลฟิวริก ตัวนี้คือกรดซัลฟิวรัสนะครับ พี่เขียนไว้ให้ก็ได้เผื่อน้องไม่รู้ว่าซัลฟิวรัสเขียนยังไงนะครับ แล้วก็พี่อยากให้คำแนะนำในเรื่องของคำว่า acid ตรงนี้นิดนึง บางทีน้องอาจจะเห็นเขาเขียนเป็นสัญลักษณ์ของ A แล้วก็เป็นเหมือน หมวกของรูปมุมอ่ะ เป็นรูปมุมที่น้องเรียนในเลขอะครับ เวลาเขียนเป็นมุมเนี่ย คือเขาจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ได้เป็นการย่อคำว่า acid นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ในน้องบางทีน้องอาจจะเคยเจอเป็น amino acid ถูกต้องไหม เขาจะเขียนเป็นอะไรเอ่ย เขาจะเขียนเป็น AA ปีกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ acid นะครับ A หมวกตรงนี้คือ acid ส่วน A ตัวหน้านี่คืออะมิโน อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่พี่จะเขียนให้ดูเฉยๆว่าเราสามารถย่อคำว่า acid เป็น A แล้วก็ใส่หมวกข้างบนอย่างนี้ได้นะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเราไปต่อกันเลย เอาเขียนไว้ก็ได้เนอะ ไม่น่าจะกินพื้นที่เท่าไหร่ โอเค กลับมาที่ ตัวสูตรของเราต่อเนอะสูตรโมเลกุลตัวแรกของเราคือ sulfurous acid นะครับ sulfurous acid ดังนั้นคือเขาอยากให้หาคู่เบส ดังนั้น sulfurous acid จะมีคู่เบสเป็นอะไรเอ่ย ก็ต้องเป็น ตัวที่ ต้องเป็นสูตรโมเลกุลที่มีไฮโดรเจนน้อยกว่าอยู่ 1 ตัวถูกต้องปะ ซึ่งคืออะไรเอ่ย ซึ่งก็คือ HSO3 ติดลบไว้อย่างนี้นะครับผม อันนี้ทันเนอะไม่มีอะไรยากเลยก็คือลดจำนวนไฮโดรเจนไอออนลงไป 1 ตัว นั่นเองครับผม โอเคไปต่อกันเลยนะครับที่ข้อ 2.2 ข้อ 2.2 เนี่ยน้องจะเห็นสูตรว่ามันเป็น HC2O4 ลบอย่างนี้นะครับ ทีนี้น้องก็จะคิด ตามตรงตัว สูตรที่จะเป็นคู่เบสของมันก็ต้องเป็นตัวที่มีไฮโดรเจนน้อยกว่าอยู่ 1 ตัวถูกต้องป่ะก็คือการเอาไฮโดรเจนออกไปตัวหนึ่งก็จะกลายเป็น C2O4 ประจุจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย2ลบนะครับผมเพราะ ตรงนี้พี่อาจจะยังไม่เคยพูดเนอะแต่ว่าจริงๆมันเป็นพื้นฐานที่น้องควรรู้มาตั้งแต่ก่อนมาเรียนถึงกรดเบสแล้วเพราะว่ามันเป็นการเขียนสารประกอบอะไรต่างๆขั้นพื้นฐานมาแต่พี่จะพูดให้ตรงนี้ก็ได้ว่าน้องอย่าลืมว่าเวลาการจะเปลี่ยนสูตรโมเลกุลเนี่ยบางทีจะมีเรื่องของ ผลประจุรวมอย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องด้วยอย่างการที่น้องเอาโปรตอนออกไปน้องก็เห็นอยู่ว่าโปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออนน่ะมันมีประจุบวกอยู่ถูกต้องปะการที่เอาประจุบวกออกไปจากโมเลกุลของน้องอ่ะการเอาประจุบวกออกนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็หมายความว่าประจุมันจะต้องลดลงถูกต้องปะอย่างสมมุติเนี่ยอย่างซัลฟิวรัสของน้องเนี่ยตอนแรกประจุรวมมันเป็นศูนย์อยู่แล้วการที่เอาประจุบวกออกไป1ตัวเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหมือนการลบ1ถูกต้องปะศูนย์ลบด้วย1ก็คือกลายเป็นติดลบ1นั่นเองอันนี้ทันเนอะซึ่งในขณะที่อย่างข้อ 2.2 เนี่ยคือ HC2O4 ติดลบเนี่ย เราเอา H ออกไปตัวหนึ่ง พอเราเอาออกไปตัวหนึ่งเนี่ยจากตอนแรกที่เป็นลบ1เราออกไปอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยลบ1ลบกับ1กลายเป็นลบ2ถูกต้องปะตามเลขทั่วไปเนี่ยครับลบ1ลบกับอีก1ก็กลายเป็นลบ2ถูกต้องไหมอันนี้ทันนะครับโอเค ดังนั้นเรื่องประจุน้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าเรื่องประจุมีผลต่อการได้คะแนนของน้องถ้าน้อง ทำประจุผิดเนี่ย มันจะถือว่า ทำให้น้องทำโจทย์ผิดนะครับอันนี้เก็ตเนอะอย่างสมมุติ อย่างเนี่ยยกตัวอย่างข้อถัดไปก็ได้แอมโมเนียมของน้องนะครับ คู่เบสของแอมโมเนียมก็คือ แอมโมเนียถูกต้องไหมเพราะว่าเราเอาไฮโดรเจนออกไปอีก1ตัวจากที่ประจุบวก1เนี่ยก็กลายเป็น ไม่มีประจุนะครับสมมุติเนี่ยเกิดน้องไม่สนใจเรื่องประจุเนี่ยน้องไปเขียน NH3 บวกเนี่ย แบบเปลี่ยนแค่จำนวนของไฮโดรเจนเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับมันไม่ถูกต้องเพราะว่า NH3 บวกนี้มันไม่ใช่ฟอร์มที่ถูกต้องนะครับผม โอเคดังนั้นก็ย้ำเรื่องของประจุไว้ด้วยเนอะอย่าลืมเรื่องประจุทั้งหลายนะครับผม โอเค ไปถึงข้อสุดท้ายน้ำเนอะก็ไม่ยากน้ำเอาไฮโดรเจนออก เอาไฮโดรเจนไอออนออกไปตัวหนึ่งก็กลายเป็นไฮดรอกไซด์ถูกต้องไหมประจุจาก 0 ก็กลายเป็น-1โอเค ทวนใหม่นะครับ ข้อ 2 นี้ ไม่มีอะไรยากเลย ให้หาคู่เบสของสารดังกล่าวที่ list ออกมาทั้งหมด 4 ตัว ซัลฟิวรัส acid คู่เบสของมันก็คือมีไฮโดรเจนน้อยลงไป 1 ตัวก็กลายเป็น HSO3 ลบนะครับ ในขณะที่ข้อ 2.2 คือ HC2O4 ลบ เอาไฮโดรเจนออกไปตัวหนึ่งกลายเป็น C2O4 ประจุก็จะต้องกลายเป็น 2 ลบนะครับ ส่วนข้อ 2.3 แอมโมเนียมก็จะกลายเป็นแอมโมเนียก็คือ NH4 บวก เอาไฮโดรเจนไอออนออกไปตัวหนึ่งกลายเป็น NH3 นะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายคือน้ำเอาไฮโดรเจนไอออนออกไปตัวหนึ่งก็กลายเป็นไฮดรอกไซด์นั่นเอง ครับผม ก็ข้อ 2 ไม่มีอะไรยากเลยเนอะก็มีความรู้เพิ่มเติมที่ให้ไปเพิ่มก็คือเรื่องของ acid เนี่ยบางทีเขาเขียนย่อเป็น A ติดหมวกนี้นะครับ ก็บางทีพี่เผลอๆพี่ชอบเขียนอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเวลาพี่จดเลคเชอร์หรือว่าจดอะไรไปอ่านเองนะครับ มันสะดวกต่อการเขียนเยอะเยอะขึ้นมาก ถ้าน้องขึ้นมหาลัยคือพี่เป็นคนเขียนช้า พี่เลยชอบใช้อะไรที่มันเป็นเหมือน การย่อ เพราะว่ามันสะดวกกับพี่ไงในเมื่อพี่เป็นคนเขียนช้าถูกต้องป่ะพี่ก็เลยชอบย่ออะไรเงี้ยเนาะซึ่ง มันก็จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติใครยิ่งเขียนเร็วเนี่ยแล้วก็ยิ่งรู้เรื่องสัญลักษณ์ย่อเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะทำให้น้องเหมือน สามารถจดได้เร็วขึ้นไปอีกอันนี้ get เนอะแล้วก็อีกอย่างคือแบบประหยัดพื้นที่ในการจดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยหรือเรื่องความเข้มข้นที่พี่ชอบเขียนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งปฏิกิริยานะครับพี่จะชอบเขียนเป็น RXN ตรงนี้คือ reaction นะครับ เนี่ยบางทีพี่จะชอบเขียนอะไรพวกนี้ซึ่งมันถือว่าไม่เป็นเรื่องแปลกนะเนาะเอาจริงๆคือจริงๆหลายๆคนก็ใช้นะแต่ว่า เหมือนโดยทั่วไปอ่ะเวลาเขาอาจารย์เขาสอนนะครับน้องเขาก็ไม่ค่อยเขียนหรอกเพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบเพื่อความเคลียร์ในการอธิบายบางทีเขาก็จะเขียนเป็นแบบตรงตัวอะไรเงี้ยความเข้มข้นเขียนความเข้มข้นไม่ค่อยมาเขียนแบบ อ๋อความเข้มข้นไฮโดรคลอริกอย่างเงี้ยคือเวลาในโจทย์อ่ะแบบเหมือนเขาก็ยังเขียนเต็มๆอยู่เพื่อความเคลียร์หลายๆอย่างแล้วก็เด็กจริงๆเด็กหลายๆคนก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหลักสากลทั่วไปเขาก็ใช้กันนะ อันนี้คือที่จะสื่อว่ารู้ไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกันเพราะว่าสากลจริงๆเขาใช้เพียงแค่ว่าในข้อสอบประเทศไทยอาจจะไม่ได้เขียนไว้เยอะมากเท่าไหร่ ในบางสัญลักษณ์นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ข้อ3กันเลยเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ